ขอความเจริญในธรรม จะมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย แต่การตอบปัญหาในวันนี้ก็คงเป็นปัญหาของนายตำรวจอีกเช่นเคย ตรงนี้ท่านลงชื่อมาด้วยนะฮะ ร้อยตำรวจเอกธนพลสายยุน บอกว่าท่านอาจารย์คิดว่าจะใช้หลักธรรมอะไรที่จะนำตำรวจให้ร่วมกันพัฒนาองค์กรให้ก้าวหน้า ให้ทันสมัยยุคนี้และระบบคุณธรรม ทรงกันหลักธรรมข้อไหน คือว่ากันตามความเป็นจริงนะครับ หลักธรรมะที่จะใช้ในกรณีที่เป็นข้าราชการ มันจะต้องมีองค์ประกอบหลักประการหนึ่งก็หนึ่งความรอบรู้ แล้วก็ความเฉลียวฉลาดมีไหวพริบปฏิภาณในการบริหารการจัดการกับปัญหาต่างๆเพราะว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่าลืมนะฮะมันมีแรงกระแทกสูงมาก แล้วคนที่ประกอบอาชญากรรมในส่วนมากเนี่ยเขาวางแผนมาดี แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ย เรียกว่างมเข็มในมหาสมุทร นอกจากเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้าขึ้นมันก็ง่ายหน่อย ก็เรียกว่ามาทีหลังเขานะฮะเช่นฆ่ากันตายแล้วตำรวจก็เพิ่งมาทีหลัง มืดตื้อๆเลยนะเริ่มต้นถึงนี่ก็มืดตื้อๆเพราะฉะนั้นปัญญาความรอบรู้การสังเกตการตรวจสอบการพินิจพิจารณาจนเกิดเป็นไหวพริบปฏิภาณ แล้วก็ฉลาดในการจัดการ อะไรลำดับก่อนหลัง มีงานอะไรทำอย่างไร ทำร่วมกับใครทำ ไปเพื่ออะไรทำแล้วได้ประโยชน์ยังไง แล้วก็รู้กฎเกณฑ์ระเบียบแบบแผนต่างๆขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมจารีตของสังคม ตลอดถึงวินัยของตำรวจเอง วินัยข้าราชการนะฝ่ายไหนก็ได้ แล้วก็รู้จัก กาลเทศะ ถึงถ้าหากว่าเรามีหลักตรงนี้เอาอยู่ ทีนี้ในการทำงานเนี่ยประการสำคัญว่าข้าราชการตำรวจเนี่ยมันพื้นฐานก็คือกระบวนการยุติธรรม ในขั้นต้น คือทำยังไงอย่าไปมีความรู้สึกแบบเหมาเอาไว้ก่อน คราวนี้เราลองดูตัวอย่างนะเราในบ้านเมืองเราเคยมีปัญหาเพราะว่าการบังคับใช้กฎหมายเนี่ยมีลักษณะของการเลือกปฏิบัติแล้วก็ใช้อารมณ์ก็ได้ใช้อัตวิสัยนี่มากไป กฎหมายที่เกี่ยวกับหมากพลูสมัยจอมพลป.พวกอันธพาลสมัยจอมพลสฤษดิ์พวกภัยสังคม แล้วก็พวก อะไรล่ะ พวกกบฏสันติภาพอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะ เราลองสังเกตนะแล้วในที่สุดเราใช้กฎหมายเนี่ย มันเป็นความรู้สึก เขาเป็นไม่เป็นไม่รู้ว่าจะอยากจะให้เป็นน่ะ แต่ก็สร้างเรื่องขึ้นมาแต่งตั้งขึ้นมา แม้แต่ในสมัยนี้ก็เถอะยาบ้าเป็นอันมากเนี่ยมันกลายเป็นเครื่องมือ ตำรวจกล้าปฏิเสธไหมล่ะว่ามีบุคคลเป็นอันมากที่ไม่มีความไม่พอใจเป็นการส่วนตัว แล้วเราเอายาบ้าไปไว้ที่บ้านเขาบ้างไปใส่กระเป๋าเขาบ้างแล้วก็จับเขาเนี่ยมีไหม มันก็มีฮะ โลกนี้มันเป็นอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นในกระบวนการยุติธรรมที่สำคัญเนี่ย คืออย่ามองคนให้มองงาน มันไม่ได้มองว่าผิดถูกใครทำผิดใครทำถูกว่าดูความผิดความถูก แต่ถ้าเราจะมองเป็นคนแล้วเนี่ยเรายังมีพวกเรายังมีเพื่อนเรายังมีศัตรู จะปฏิบัติได้ลำบาก กระบวนการยุติธรรมจึงต้องอยู่ที่ ไม่มีอคติสี่ประการ ไม่อาศัยความรักใคร่ผูกพันกันเป็นการส่วนตัว ไม่อาศัยความอาฆาตมาตร้ายโกรธเคืองกันเป็นการส่วนตัวไม่อาศัยความหวาดกลัวเป็นการส่วนตัวไม่อาศัยความงมงายไร้เหตุผลต่างๆแล้วตำรวจเนี่ยมันต้องตื่นตัว อยู่ตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่า ไม่มีความรู้สึก รักชังใครนะฮะเป็นการเฉพาะ ในกรณีสมมติว่าญาติพี่น้องเราไปฆ่าคนตายเนี่ยเราพูดถึงการฆ่าคนตายใครไม่รู้ เรามีหน้าที่จับกุม คนที่ฆ่าคนตาย ถ้าคนนั้นเป็นญาติมันก็เราไม่ได้จับญาตินะเราจับฆาตกรที่ฆ่าคน ญาติเราไปขโมยเขา เราก็จับ แต่ไม่ใช่จับในฐานะที่เขาเป็นญาติเรา จับในฐานะที่เขาเป็นขโมย อันนี้คือปัญหาสำคัญในกระบวนการยุติธรรมคือแยกไม่ออก แยกไม่ออกว่านี่คือส่วนตัวนี่คืองาน นี่คือหน้าที่ที่เราจะต้องรับผิดชอบเพราะอุดมคติของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ท่านใช้คำว่าพิทักษ์สันติราษฎร์เนี่ย มันเป็นสุดยอดของความคิดแล้วมันเป็นชีวิตระดับอุดมการณ์ ที่มองความเดือดร้อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือว่าไม่ปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะฮะที่เกิดขึ้นแก่ประชาชนภายในชาติ เป็นภารกิจของมหาดไทย ทั้งกรมการปกครองและทั้งกรมตำรวจนะ เป็นตัวหลัก แล้วก็มืออื่นที่จะตัวเสริมอีกเป็นอันมาก เพราะหลักการตรงนี้เราจะเห็นว่ากระทรวงมหาดไทยมีข้อความที่เรียกว่าบำบัดทุกข์บำรุงสุข ท่านมีจิตวิญญาณรักเพื่อนมนุษย์หรือเปล่า ถ้าเห็นทุกข์ของเพื่อนมนุษย์ และพร้อมที่จะเข้าไปมีส่วนแบ่งเบาความทุกข์เหล่านั้น ใช้อำนาจทางกฎหมายตามอำนาจหน้าที่ของเราขจัดความทุกข์ซึ่งเกิดขึ้นแก่ประชาชนเหล่านั้น เพราะฉะนั้นถ้าเราจับหลักได้ตรงนี้นะ เราก็จะเป็นข้าราชการที่ดีได้ อย่าลืมว่าการทำงานตรงนี้มันมีคนกับมีการกระทำของคน เป็นตัวหลัก ตัวคนนั้นเป็นประเด็นรองนะฮะการกระทำของคนเนี่ยคือประเด็นหลัก เพราะเราตรวจสอบความถูกความผิด มันไม่ใช่ตรวจสอบว่าใครทำอะไร แต่ว่าตรวจสอบดูว่าสิ่งนั้นเป็นอะไร ทีนี้มันก็เหมือนกับคล้ายๆกับเราตรวจข้อสอบนะฮะ อาจจะเป็นลูกของเราก็ได้แต่พอดีเธอตอบผิดตอบผิดก็หัก อาจจะเป็น ศัตรูที่เราเกลียดแกมากโกรธแกมากแต่แกก็ตอบถูกถูกก็คือถูก เพราะเราตรวจการกระทำเราไม่ได้ตรวจผู้กระทำ เห็นไหมไม่เอาความรู้สึกส่วนตัวเข้าไป ทีนี้ในแวดวงของราชการเนี่ย ต้องการความเจริญก้าวหน้า ในหน้าที่การงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คืออิสยศกับเกียรติยศเนี่ย ตลอดถึงบริวารยศ แต่ว่าข้าราชการเราก็ต้องการอิสยศก่อนความเป็นใหญ่ ใน เขาเรียกว่ามีอำนาจวาสนาบารมี ถ้าคนเรามีครบ3อย่างแล้วจะทำงานได้ดี แต่ว่ายศเนี่ยมันเป็นผลซึ่งเกิดขึ้นมาจากเหตุ เพราะหลักการสำคัญก็หนึ่งต้องมีความหมั่นขยันในการปฏิบัติภารกิจการงาน เราต้องมีสติสตินี่สำคัญที่สุดขาดสติไม่ได้ เผลอหน่อยเดียวพลาดนิดเดียว ประมาทไปนิดเดียวนั่นเองเกิดอะไรขึ้นมาก็ได้ มีสติที่ต่อเนื่อง ทรงใช้คำว่าสติมาโตคือเป็นผู้มีสติ แล้วการงานนั้นจะต้องบริสุทธิ์คือพิสูจน์ทดสอบได้ไม่มีปัญหา การเรียก เก็บเล็กเก็บน้อยกินเล็กกินน้อยกินตัวกินอะไรกินตามน้ำ บางทีก็กินทวนน้ำอะไรแต่อะไรคอร์รัปชันคอมมิชชั่น มันมีฐานะเท่ากัน แต่บ้านเมืองเรามันไม่มีคนเอาจริง ถ้าเรามีคนเอาจริงนะฮะให้เป็นหลักให้แก่บ้านเมือง แล้วมันก็ไปได้นะฮะอย่างสมมติว่า คณะรัฐบาลเนี่ยนายกเป็นยังไงนายกเนี่ยต้องเป็นตัวหลักเลย มหาดไทยเป็นยังไง ถ้านายกกับมหาดไทยแล้วก็ประสานกับกลาโหมได้เนี่ย กลาโหมก็ไม่มีหน้าที่โดยตรงหรอกแต่ว่า บางทีเราก็ขอความร่วมมือ เช่นพวกแก๊งมาเฟียพวกอำนาจอิทธิพลมืดทั้งหลายที่มันอยู่ในสถานที่เหล่านั้น กำลังไม่มีไม่พอก็ขอสารวัตรทหารเข้าไปช่วยขอตำรวจเข้าไปขอทหารเข้าไปช่วย ขอตชด.มาช่วยอะไรต่ออะไรเนี่ย เพื่อจะลดความรุนแรงของปัญหาต่างๆเป็นการปราม ก็ไม่ใช่ถึงกับปราบอะไรเรื่อยนะฮะ คือคนบางทีเนี่ยมันมีปัญหา ถ้าเราใช้วิธีปราบแต่บางทีก็มีตัวตายตัวแทนมันก็แก้ไขยาก คาราคาซัง คล้ายๆการจองเวรในสงครามโลกครั้งที่สองระหว่างพวกยิวนะฮะ พวกยิวกับพวกฝ่ายพันธมิตรต่างๆฝ่ายเครือสหรัฐอเมริกานั่นนะ เราเห็นว่าเวลานี้ก็ยังมีอยู่ จะมีการจองล้างจองผลาญกัน แล้วก็ทางสายทางเยอรมันเองก็ยังมีความรู้สึก ในทางที่ไม่เป็นมิตรกันอยู่ นั่นก็แสดงให้เห็นว่า ปัญหานี่ถ้าแก้พลาดแล้วมันสร้างปัญหาต่อไป เพราะฉะนั้นวิธีการที่ถูกต้องก็คือว่า แก้ปัญหาแล้วก็ยุติปัญหาให้ได้ ลดความรุนแรงของปัญหาต่างๆลงไป เพราะฉะนั้นการงานจึงต้องเขาเรียกโปร่งใสคือสะอาด จึงต้องใคร่ครวญพิจารณาโดยเหตุโดยผลมีความรอบคอบมีการวางแผนมีการศึกษามีข้อมูล ไม่จะทำอะไรผลีผลามบุ่มบามไปเรื่อยๆ ซึ่งแน่นอนว่า ในกรณีที่เป็นการเผชิญหน้า เป็นงานเฉพาะหน้าที่จริงก็ต้องระมัดระวังนะ คืออย่าลืมว่าตำรวจยิงโจรเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเสียหายทรัพยากรมนุษย์เท่าไหร่หรอกในแง่สังคมเนี่ย แต่ว่าถ้าโจรยิงตำรวจตายคนเนี่ยแหมมันก็เสียเยอะนะ ถ้าระดับนายตำรวจแล้วเนี่ยกว่าจะสร้างกันมาได้สักคนเนี่ยมันเสียเวลาไปเยอะลงทุนไปเยอะเลย เพราะต้องสงวนทรัพยากรมนุษย์เอาไว้ทั้งสองด้านนั่นแหละ คนเหล่านั้นก็คือญาติพี่น้องเราก็ผิดพลาดก็ว่ากันตามข้อกฎหมาย แล้วก็ ให้ระมัดระวังให้สำรวมระวัง อย่าใช้อารมณ์แต่ต้องใช้เหตุผล แล้วก็อย่าผลีผลามอย่าบุ่มบามคือเรื่องบางเรื่องที่เราได้ข่าวเนี่ย เช่นว่าไปผลักประตูหรือไปถีบประตูก็เลยอย่างเงี้ยแต่งั้นก็ตายแต่ก็ยิงสวนมาก็ เจาะทะลุทะลวงสมองหรือทะลวงอกได้พอดี คือการบังงานภาคสนามเนี่ยมันต้องฉลาด และฉลาดและเฉลียวต้องมีไหวพริบปฏิภาณ เผชิญหน้าสถานการณ์เนี่ยถ้าเราขาดไหวพริบปฏิภาณแล้วจะลำบากเพราะฉะนั้นท่านจึงบอกว่าสมาการใคร่ครวญก่อนแล้วจึงทำระมัดระวัง แล้วก็เลี้ยงชีวิตเนี่ย เราทำงาน รัฐก็ให้เงินเดือน แน่นอนไม่พอหรอกไม่คุ้มหรอก แต่ว่าบ้านเมืองมีฐานะอย่างนี้มันก็ต้องมีคนเสียสละ ถ้าทุกคนจะเอาเต็มเม็ดเต็มหน่วยกันหมด มันก็ไปไม่ได้ก็ไม่มีใครรู้สึกว่าพอหรอก ถ้าลงมติกันถามว่าเงินเดือนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยระดับพลตำรวจเนี่ยเท่าไหร่ ทีนี้มันก็มีช่องที่ถ่างกันไปเรื่อยๆ เพราะถ้าระดับพลตำรวจขึ้นสูงอย่างเงี้ยมันก็สูงกันไปเรื่อย แล้วผลสุดท้ายก็จะไม่มีเงินให้ เพราะเมื่อเรามาเป็นข้าราชการก็คือข้าราชการก็เรียกเลี้ยงชีวิตโดยธรรมถ้าต้องการจะหารายได้เพิ่มเติมก็หาเรื่องอื่น ทำมาหากินเอาภายในบ้าน หรือว่าปลูกผักปลูกหญ้าอะไรอะไรไปเนี่ยนะฮะ ที่จริงมันยังแก้ไขปัญหาอะไรได้อีกเยอะ แล้วก็ สรุปแล้วก็คืออย่าประมาท การทำงานรับราชการไม่ว่ารับที่จริงไม่ว่าเป็นอะไรก็ตามนะ คืออย่าประมาท คำสอนในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงสั่งสอนต่อเนื่องกันมาเป็นเวลานาน45 ปีเนี่ยมาสรุปคำเดียวคืออย่าประมาท ให้อยู่อย่างมีสติให้มีสัมปชัญญะ ไม่เผลอเรอไม่หลงลืมไม่พลั้งพลาดไม่เลอะเลือนไม่เหม่อลอย มีความหนักแน่น มีความมั่นคง เพราะงั้นถ้าหากว่าเราปฏิบัติได้นะ ก็ไม่ได้เจาะจงตำรวจนะฮะคือหมายความว่าคนทุกคนนั่นแหละคือธรรมะที่จริงทั่วไปแต่ว่าตรงนี้เป็นข้อเน้นใน กรณีที่เป็นข้าราชการ หรือข้าราชการก็ตามนะ เป็นธรรมะที่ทรงแสดงสำหรับผู้ที่ ต้องรับผิดชอบต่อสวัสดิภาพความยุติธรรมความเป็นธรรมต่างๆภายในสังคม ซึ่งข้อนี้ ถ้าเรามีสำนึกว่าเราคือผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ข้อเดียวเนี่ยแม้จะพูดอะไรไปตั้งหลายข้อ มันก็เดินไปได้เองโดยธรรมชาตินะ ต้องฟังกันไหน แต่การตอบปัญหาประจำวันนี้ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรม จงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี